บ่ได้แท็กเด้เพราะอย่างมันบ่ไป
โดยเดี๋ยวผมเข้าเซ
<coughs> เจริญพรศรัทธา ญาติโยมพี่น้องท่าน สาธุชนพี่น้องท่านทั้งหลาย เมื่อนี้กสิมา เทศแลให้ญาติโยม พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ได้สดับรับฟังเพราะว่า พระอาจารย์คำสุขเพิ่นกะชี กับประเทศลาวเวียงจันทน์ เมื่อนี้ก็ <coughs> มาแหล่ให้ญาติโยมพี่น้อง ก่อนสิแหล่ก็ถามข้าวถามข้าวกันก่อน เป็นจังไดมายามเมืองไทยหลวงพี่คำสุขพระอาจารย์คำสุข
โอ้ม่วนหลายค่ะหน่อยเดี๋ยวมายามถือว่าม่วนหลายถือว่า
อืม
เป็น ครั้งที่สองเนาะคุณเนาะที่สามเนี่ยเนาะ
สองทีเดียวนี้
ที่สาม
เออสามดอกเว้ย
เป็นครั้งที่สามที่ได้มายามก็ถือว่าม่วนหลายค่ะหน่อย
อืม
ก็ถือว่าได้มาหาประสบการณ์ ทางด้านการเทศได้มาหำมาเฮียนนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตัวหน่อย
โดย
ได้มาหาประสบการณ์ใหม่ๆ
อ๋อสีเขาก็ต่างกันแต่ มันคือขาวแต่พระลาวแม่พระไทยคือแหล่แต่ว่า
ก็ถือว่าม่วนหลายถือว่าที่ก็ขอขอบคุณหลายๆนำพระอาจารย์เอวัฒนาครับ
<coughs> โดย สาธุ
ที่ว่าได้พาอาสาพานำเที่ยว
โดย
ได้เที่ยวก็ถือว่าได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง
โดย
ได้ประสบการณ์ทางด้านการเทศและก็ได้ประสบได้มาเห็น
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอยู่ในเมืองสุรินทร์
โดย คุ้มบ่ไปพี่ไม้คุ้มบ่
คุ้มคุ้มคุ้มครับโอ้ถือว่า
อืม
ถ้าทุกคนอยากมาเที่ยวก็แนะนำแต่ว่ามาจังหวัดสุรินทร์ก็บ่อยากให้พลาดหนึ่งปราสาทหินพนมรุ้ง
มาบุรีรัมย์กับว่านี่สุรินทร์ใช่เดี๋ยวนี้
เออเนาะ บุรีบุรีรัมย์
เออบุรีรัมย์โอ้ย
<laughs> บุรีรัมย์ หนึ่งปราสาทหินพนมรุ้ง
บุรีรัมย์ โดย
อ่าสองปราสาทหินพิมาย
พี่ไม้ขึ้นโคราช
อยู่อำเภอพิมายนครราชสีมา
เอ่อขึ้นจังหวัดโคราชบ้าน
อ๋อ
บ้านหลวงพี่นพพล
อ๋อครับถือว่ามากัดดีถือว่ามีความสุขทางกายและใจเพราะว่าได้รับการต้อนรับ
มืออื่นเพิ่นสิเมียแล้วพี่น้อง
ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี
อืม
จาก
มืออื่นเพิ่นก็สิ
หลวงพี่เอ
มืออื่นเพิ่นสิเมียแล้วเพิ่น เพิ่นก็สิกลับไทยแล้วโอ้เพิ่นสิกลับ
ก็ถือว่า ครับผม
ประเทศเพิ่นแล้วกลับเวียงจันทน์แล้ว
ครับยังจัง
แต่ว่าก่อน ก่อนสิกลับนครหลวงเวียงจันทน์มื้อนี้ก็ อ่าเอา <coughs> เสียงเทศ
มาเทศ
เสียงแหล่เสียงม่วนๆอ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเอฟซี
ให้ ญาติโยมพี่น้องได้ได้ฟัง เสียงเทศเสียงม่วนๆญาติโยมท่านทั้งหลาย จะได้ฟังเทศฟังธรรม
ดังอยู่บ่ครับ
ดังอยู่ ดังบ่ฟังเทศฟังธรรมเออนี่ดัง
เอา ดัง โอเค
อืมเอาเอานิมนต์แหละอะไร เฟซบุ๊กหลวงพี่คนบ่ค่อยหลายคือ
เอา เดินเลย
TikTok
เอาม่วนบ่ม่วนกับฟังน้ำกันเด้ออดสาฟังน้ำกันเพิ่นว่าอดสาเยินกินดิ่งกลางต่างกระต่าย
อืม เอา
อดสาฟังผู้หายซ้ำพอผู้เพิ่นดี
เอานิมนต์นิมนต์แหล่ให้ญาติโยมฟัง
ครับผมตัวนี้
อ่าเนี่ยนิมนต์ก่อน
ครับ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัส สะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เสียงดี
โอ้ยนะโมเนี่ย
อ่ะมน
บัดนี้ จะเลินพร สัตตายุมที่รอถามสัตตา ยุมที่ล้อมนางจังว่าในมือนี้โปรดงับปากห้ามงับดังอาโอเมียฟัง ตายจองละมาเพียกับเพื่อมอง มาแล้วเด้อโยมพี่น้อง มาแล้วเด้อโยมแม่ มาแล้วเด้อโยมพ่อมาแล้วเด้อพี่น้อง นักเทศเสือจานคำสุขสีผู้เวียงดวงพี่เพิ่นตั้งให้ เนื้อแม่ใหญ่เอ้ยตากมาก็เห็นเลยตาบ่มาบ่เห็นสามนะแม้นว่ากายเสียลำกาบ่ดำคือหมอดำคือต่อกังไง ดำแต่กายบ่ดำใจ ดังหูจากอาบน้ำบ่ดำปี กี่ทานไฟ น้ำในมือนี้ สัตตาโยมเปิ้นอยากได้ก็หากได้ สมดังน้อใจหวังน้อโยมแม่ในมือนี้เจ้าหลาน จารย์เอวัฒนาพระอาจารย์จารย์คำสุขนักเทศดังงามนักเทศเสียงคนกู ก็ทรงโกอยู่ที่ก่อน
โกโก
โอ้ยบ่แม่นฝอยบ่แม่นหมู ดังอีหลีเด้อแม่ใหญ่ กันไปเทศงานใดกันมีเครื่องเทศใส่กับเปิ้นเล่งเครื่องไห้ต้องดังแต่ บ่แม่นไฟ ดังของหลานกากมีอีกซ้ำจอย บ่ดังแหนบบ่ดังหมู บ่ดังโต บ่ดังเอินเอินว่าดัง เดินลานความสำลานเอามา ดึงกะใจกะยมตานอาจนำความลำคาญเสียงเฟียเฟียก็ยอมได้บ่เพียลาดอกอ่อนแหง เสียงโดดเด้อขันลานเทศขี้ลาย แต่อำนายคำสุขลานยาทิมสารเดินยาย เทศแต่ดนนั้นแล้ว กะเทือนนดสะสัวฟังฟังดูให้หูทั่วยมพ่อยมแม่เอ้ยตกบ่อนหัวเสินเจ้าหัวตกอ่อนซ้อนเจ้าใหญ่เสียดายตอนตอนน้ำตาดอกแม่เอ้ย น้ำลานจานคำสุขมาแล้วจ้า พระอาจารย์เอวัฒนามาแล้วจ้า เสินมาฟังมาเบิ่งให้เต็มตาผู้ที่มาก็คงเห็นผู้บ่มาบ่เห็นสามนะผู้บ่มาให้จำไว้ไปอยากจองฉันจองได้ จองไปเทศงานใหม่จองจังใดก็จองไป แต่อยากจองไว้ทาคาคำสุขลาบ่แม่นหมู เอาในมือนี้หูกันแล้วตลอดทั่ว นักเทศไม่คนโจร มาตามคำนิมนต์นักเจ้าภาพงานบ่ตัวตู ม หวังสื่นสมน้ำทานเจ้าของงานเจ้าภาพใหญ่ในมือนี้เจ้าอาลานพระอาจารย์คำสุขพระอาจารย์เอวัฒนา นำนิทานนอคาลานเรื่องผู้ดีตายนาลายยังนิลทานนะ มาจากทานให้ทานฟังนั้นละราม สานาทา ยุ นั่นแล้ว
โอ้เสียงดีไปพระเล่านี่
เป็นแต่ฟัง
เสียงดีเสียงดี
เสียงดีคือจีตายบ่
ญาติโยมฟังน้อยเอาน้อยกับบ่เป็นหยังดอก
สาธุ ครับผม
เอาเอาแต่คลิปไว้เป็นบุญเป็นกุศลเอาจักก่อนหนึ่ง
เทศนะเลย เอาครับ
<coughs> นะ
เทศนับกันเลยก่อนนะตัวนี้
เด้อ บัตรบัตรส่งคอยรับเด้อ <coughs> มาด
โดย
เน มนะมัตถุสุขา ตัสสะโน จอมไตอภิวาทอหังคาลาวาวายคุณแก้วว่าด้วยสามองค์พระพุทธเจ้าผู้เป็นเอกพระสัทธามพระสัมมาวิสุสินยอดบรมคูทาน องค์พระธรรมทรงตานอภิบันทรงโลก ผู้มีโศกให้ได้พอดอกเห็นความเทศนา
เอกพระสงฆ์ นั่นนาผู้เห็นข้าทั้งธรรมนำมาสอนมาเนี่ยแก่ประชาทั้งขาย ฝากคุณได้เหลือล้น สาธุสุนในสองสอ ข้าก็ย่อใส่เก่าเข้าเสียเอาเรื่องนิทาน
โอ้ยโยมเอ้ยจะเลินพรทุกท่านผู้ฟังเทศนาเสียงเอียงโสตาสดับธรรมเทศนิทานล่วงบางเจ้าหัวหลานเสียได้นำมาอ้างนิทานก่อนสอนสร้าง เรื่องผู้ดีตายนารายังฟังนิทานเรื่องนี้สิเป็นแถวจังใด
ทุกทุกเรื่องที่นักปราชญ์แต่งไว้ ลองล้วนตั้งแต่มีคติ ต้องให้ดี สิมองเห็นอ่านประเด็นดูได้ ก็เพียงใจว่านักแน่นะอย่าก่อนแขนว่าไหวว่านาฟังด้วยดี คือเพื่อนว่าสันปัญญาได้ว่าเกิดมี
พ่อใหญ่เอ้ย แม่ใหญ่เอ้ยการฟังธรรมดอกว่านี้ทำให้เกิดอานิสงส์ผลของการฟังธรรมหาประกันตรงต่าง ข้อหนึ่งย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังบ่ทันหูบ่เคยฟังแปลกใหม่ ข้อที่สองเคยฟังแล้วบ่เข้าใจก็สิเข้าใจคัดเขินเห็นแจ้งกว่าแต่หลัง
ข้อที่สามความสงสัยแต่ก่อนขังกาสิคอยว่าบรรเทา ข้อที่ห้า
สี่
ข้อที่สี่ถามความของเฮา ทำความเห็นของเฮาให้ถูกต้องของใด ข้อที่ห้าเจิตพ้องใส บ่ไว้วุ่นเสียเป็นบุญผู้ฟังเตียน แสนวิเศษเลื่อนยิ่งล้น ผลได้อาประการ
เวเรน้องนี่ละทุกทุกท่านศรัทธาท่านผู้ฟังธรรมฉันโดดดีใจนำคู่สุคนวันนี้ จังแม่นดีจังบารมีล้นสาธุชนพ่อและแม่สมเป็นชาวพุทธแท้ผู้มาแลกะเสืนน้ำ
คอยโยมทุกเตกรรมผู้ฟังเทศนาการจงเบิดบานใน ธรรมซ้ำอุลานบันเสื่อน ให้บันเทิงเจ้าหนึ่งเลือนไทยหลวงกว้างกาจาง เดินนำทางปัวตะเจ้าว่าความเศร้า
ลงเลย
ให้ห่างหายนั่นละนา สานะทา ยุง โอ้ยนั่นแล้ว
จังว่าในตอนนี้หันเข้ามาสู่ค่ายนกเขตค่ายนิท่านดัง ผู้ที่ตายนาลายยาม ดังที่เผยเผยไว้ อาตมาเอวัฒนาแสดงให้ใครว่าจานาที่พอ หือสำหรับเสือนั้นนอเท่าคำเสียนให้เจอไว้เป็นคนดื้อดอกเลือนคอง
เห็นข้าวสารเป็นข้าวกองเห็นข้าวกองเป็นดินทรายนาละอาย นาลายออกจนแบ
นาไล่
นาลายออกจนแบงพี่
อกจนแมง
นาลายออกจนแมง
ฝีดาด
ฝีดาดกินแต่ยังน้อย สามลับเมียกองคอย โส ใจบุญวายนี้คุณโยมเอ๋ยเสือว่าแม่บุญมีส่วนลูกชายเสือกองคำลงเท้าว่าแม่น
ลุงไล่ ส่วนลุงไส้เอกองค์
ส่วนลูกชายเอกองค์คำดำลงเท้านั่นแม่น้ำ
นำลง เฮ เดโน ผัวกับเมียคิดไปคนละกำผัวใจกำเมียใจขาว ผู้หนึ่งลาวผู้หนึ่งไทยแหงเบาไปแหงเครื่องหอนหือก่อนสินอนเล่ากะวายตื่นขึ้นมาเล่ากะกาบว่าข่อยบาปว่าข่อยไม่เป็นคนฉีตะนีเหนียว
เมื่อใดใด ใครแตกได้แต่เขียวไปวาดกะทำทาน
อืม
ยาน ยานก็ตา
ข่อยตาย
ยานคอยตายตกนาล
เออู
กโลดดวงน้ำบ่เป็นกาวสร้างตับหัวเล้าทอนบ่อ่อนซ้อน สัมพ่อไง เนื้อโยมเอ๋ย
งง
เสีย
สิเฮ็ดตามอำเภอใจ
เสียตามมาเพื่อใจ ของเจ้าของอยู่จังสีเสียได้แท
เมียสิ้ให้
เมียเสียให้ เมียเสียให้แท้เมียเสียอาย
กะสร้างเมีย กะสร้างเมีย
กะสร้างเมียนั้นทอดา กลัวละโยมเมือง
มีหกคน
องององ นั่นแล้ว
สา
โอ้ยเนาะอ่านหนังสือกับบ่ถือ
เอาเอาสำนีละเด้อพี่น้องเอ้ย